จากวันนี้คือวันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด เหลือเวลาอีก ห้า วันเท่านั้นที่โดนัลด์ทรัมป์เขาจะมีพิธีสาบานตนรับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับ ปรากฏว่าล่าสุดนี้คุณผู้ชมฮะมีข้อมูลที่น่าสนใจมานะครับ เพราะว่าทรัมป์นั้นอาจจะมีแนวทางในการทำสงครามการค้าเนี่ยด้วยการเก็บภาษีแบบค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกันนะครับ โดยจะมีการปรับขึ้นภาษีแบบเป็นขยักขยักคืออาจจะไม่ได้ปรับขึ้นรวดเดียวแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่อาจจะมีการทยอยปรับขึ้นในช่วงประมาณสัก สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอาจจะมีการเจรจากันได้ด้วย ว่าถ้าเกิดมีการปรับขึ้นขยักแรกแล้วเอาคุยกันหน่อย เป็นยังไงบ้างการนำเข้าส่งออกอยู่ยังเกินดุลฉันอยู่เลยนะ อยู่จะต้องมีการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐในมิติไหนอย่างไร หรือจะมีการลงทุนจากสหรัฐอย่างไรเพิ่มเติมไปบ้าง อันนี้ก็น่าสนใจ รวมถึงล่าสุดครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศว่าเขาจะมีการจัดตั้งหน่วยงานรัฐบาลใหม่ที่เรียกว่าสำนักงานจัดเก็บรายได้จากต่างประเทศ External Revenue Service เพื่อรวบรวมภาษีและรายได้อื่นๆจากต่างแดน ซึ่งสะท้อนถึงการเตรียมความพร้อมในการใช้มาตรการรีดภาษีสินค้านำเข้าจากต่างชาติ ก่อนเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ คือทรัมป์เขาบอกแบบนี้ครับ จะตั้งหน่วยงานดังกล่าวขึ้นในวันแรกที่เขาทำงานก็คือวันสาบานตนรับตำแหน่งเลย ยี่สิบ มกราคม พร้อมบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนอเมริกันถูกกรมสรรพากรเก็บภาษีกันมานานแล้ว ด้วยข้อตกลงการค้าที่อ่อนปวกเปียก คือทรัมป์ก็ใช้คำแรงผมขออนุญาตอ่านตามนิดนึงฮะแต่พอออกอากาศได้อยู่ทรัมป์เขาบอกว่าด้วยข้อตกลงการค้าที่อ่อนปวกเปียกอย่างน่าสมเพชเศรษฐกิจสหรัฐได้สร้างการเติบโตและความเจริญรุ่งเรืองให้แก่โลกในขณะที่เราได้แต่เก็บภาษีจากคนของเราเองถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลง เขาบอกต่อว่าเราจะเริ่มเก็บภาษีจากพวกประเทศที่ดึงเงินไปจากเราผ่านการค้าและพวกเขาจะต้องเริ่มจ่ายส่วนแบ่งที่เป็นธรรมในที่สุดแต่ว่าทางรอยเตอร์ยังไม่สามารถติดต่อโฆษกทางด้านทีมงานเปลี่ยนผ่านของทรัมป์ได้เพื่อจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าคำอธิบายนะครับว่าตกลงหน่วยงานที่ว่านี้เนี่ยทำงานอย่างไรทรัมป์เองก็ยังไม่ได้บอกด้วยว่าหน่วยงานใหม่นี้จะเข้ามาทำหน้าที่เก็บภาษีนำเข้าอากรค่าธรรมเนียมและค่าปรับแทนสำนักงานศุลกากรและป้องกันชายแดนสหรัฐหรือการจัดเก็บภาษีจากบริษัทบุคคลต่างชาติซึ่งปัจจุบันเป็นหน้าที่ของ ไอ อาร์ เอส หรือไม่นะครับแต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือการตั้งหน่วยงานใหม่อาจจะเป็นการเพิ่มขั้นตอนในระบบราชการซึ่งขัดแย้งกับแผนของกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลหรือว่า ดอช ซึ่งนำโดยอีลอน มัสก์นะครับที่จะหาวิธีการในการประหยัดงบประมาณให้ได้นับล้านล้านบาทนับล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับด้วยการลดขั้นตอนต่างๆของภาครัฐลงเดี๋ยวรอดูคุณผู้ชมฮะเพราะว่ารายงานข่าววันแรกที่ทำสาบานตนรับตำแหน่งจะมีการออกคำสั่งประธานาธิบดี Executive Order อาจจะเป็นร้อยฉบับเลยนะครับเครื่องร้อนจริงๆฮะเพื่อจะทำเอาไว้ตามที่หาเสียงเอาไว้ให้ได้ด้วยแล้วเชื่อได้ว่าสปอตไลท์สายตาทุกดวงจากทั่วโลกจับจ้องอย่างแน่นอน เรื่องของการค้าการลงทุนบ้างคุณผู้ชมฮะความผันผวนก่อนทรัมป์จะขึ้นมาเนี่ยมีให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับอย่างวันนี้ราคาทองคำตลาดโลก จากช่วงก่อนเนี่ยร่วงลงมาประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบ สำหรับ Gold Spot แล้วจากนั้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสหรัฐประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิต พี พี ไอ น้อยกว่าคาดก็เพิ่มความหวังในการลดดอกเบี้ยราคาทองคำก็เลยฟื้นขึ้นเงินดอลลาร์ก็เลยอ่อนลงมานะครับแล้วราคาทองคำตลาดโลกณตอนนี้ Gold Spot กำลังสู้ชีวิตแถวๆ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ส่วนทองคำแท่งของไทยปิดตลาดไปแล้วบวกขึ้นมาได้สองร้อยห้าสิบ บาททองแท่งขายออก สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย รูปพรรณขายออก สี่หมื่นสี่พันหกร้อย ค่ำคืนนี้จับตาดูให้ดีครับสหรัฐเขาจะประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ดูซิว่าจะต่ำกว่าคาดแบบ พี พี ไอ หรือเปล่าส่วนหุ้นไทยก็สู้ชีวิตเหมือนกันฮะหลังจากเมื่อวานนี้ร่วงไปสิบกว่าจุดแล้วถึงขนาดหลุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไปปิดตลาดที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ วันนี้เขากลับมาได้แล้วครับ ดัชนีหุ้นไทยนะครับบวกขึ้นมาได้ สิบสองจุดเก้าสอง จุดปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม จุดจับตาดูให้ดีนะครับว่าหุ้นไทยจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรเพราะว่าก็สู้ชีวิตน่าดูเหมือนกันในความพยายามจะอยู่แถวๆนี้แหละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดนะครับ